สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านในช่องพระแท้สบายใจ วันนี้ก็พอมีเวลาจะเจียดเวลาสัก 5-6 นาทีนะครับเพื่อเผยแพร่ พิมพ์เล็ก ค้าขายปี 37 นะครับหรือเขาเรียกว่าเงินไหลกองทองไหลมาปี 37 เนื่องจากมีพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ โทรมาถามแล้วก็สอบถามว่าได้ลงไว้ไหมมีไหม ก็รู้สึกจะลงไว้นะครับน่าจะไปรวมอยู่กับพิมพ์ใหญ่เนี่ยครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ภาพเอาไว้แล้วก็เพื่อบันทึกไว้ในช่องพระแท้สบายใจเลยนะครับแล้วก็ทุกคลิปทุกครั้งก็ต้องไม่ลืมสิ่งที่น่าสนใจเหล่านี้ซะก่อนนะครับเพราะว่า หากท่านมีความประสงค์จะเช็คพระก็พยายาม add ไลน์หรือว่า inbox ให้ มันเสถียรกันแล้วก็หรือไม่เสถียรก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ หากมีความประสงค์จะเช็คพระก็ถ่ายรูปขอความกรุณาถ่ายชัดๆอย่าไปกลับหัวกลับหางนะครับเพราะว่าถ่ายข้างๆผมไม่มีเวลาไปกลับหัวกลับหางให้แต่ผมก็พยายามจะปรับให้นะครับเพื่อเอามาซูมเอามา ขยายภาพให้มันเกิดความคมชัดเพื่อจะชี้ชัดว่ามันดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับนั้นท่านก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมสำหรับบางคนนะครับก็มีบางคนผมก็ไม่ได้ถือสาหรอกเพียงแต่ว่า มันจะได้เกิดความชัดเจนบางทีมันดูไม่รู้ก็จะไม่ทราบว่าจะไปตอบแบบไหนครับเดี๋ยวมาเล่าต่อนะว่ารุ่นนี้เป็นยังไงกันนะครับ ครับ ก็กลางแจ้งกันแบบนี้เนาะเพราะว่า เอามา ให้ท่านบันทึกภาพนิ่งเอาไว้มันจะได้ดูว่าหน้าตาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็จะได้เล่าเรื่องราวกันนี่ครับพิมพ์ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใกล้ๆหูเหรียญประมาณนี้ นะดูใกล้ๆไปก่อนนะครับแล้วก็ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างราคาแพงนิดหนึ่ง 2-3 พันบาทเขาเล่นกันนะครับผมเคยแบ่งให้เพื่อนสมาชิกไป ท่านซื้อผมไปหลายหมื่นละหลายรุ่นหลายองค์นะครับก็เลย รู้สึกจะแบ่งขาดทุนหรือต้นทุนไปเนี่ย 2,500 หรือ 2,600 จำไม่ได้นะครับ องค์นั้นเพราะว่าทุนได้มา 2,500 หรือ 2,600 ประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเล่นกันอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็จะเล่นกัน 3,000 กว่าแต่ก็ต้องมีเลขกำกับอีกถ้าเลข4ตัวก็จะแพงหน่อยนะครับก็ 4,000 กว่า 5,000 แล้วแต่เพราะพิมพ์ใหญ่จะเล่นกันเป็นหมื่นถ้าเลขสวยๆแต่อันนี้ไม่มีเลขแต่ถ้ามีโค้ด รุ่นนี้ถ้ามีโค้ดตอกตรงนี้ก็จะแพงเข้าไปอีกนะซึ่งก็จะหายากด้วยนะครับแต่ว่าพิธีเดียวกันนี่ต่างกับต่อโค้ดกับไม่ต่อโค้ดนะครับแต่ว่าลักษณะรูปพรรณสันฐานผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปที่มันอยู่รวมกับรู้สึกจะอยู่กับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยก็ผิวตึงนะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ที่เห็นริ้วรอยนั้นเป็นรอยลาเล็กๆนะครับเกิดจากการปั๊มอัด นะครับเหรียญก็จะมีความปริเล็กน้อยซึ่งผมเห็นบ่อยเห็นหลายเหรียญที่เกิดในลักษณะแบบนี้แต่ว่าเหรียญไม่ได้เสียหายครับดูขอบตัดนะไม่ได้เสียหายท่านดูขอบตัดนะ ขอบตัดไม่ได้เสียหายไหมไม่ได้ล้าวถึงขอบไม่ได้ลามถึงขอบนะเนี่ยครับขอบตัดดูไว้เลยนะ ขอบตัดดูไว้ก่อนแล้วก็ ซึ่ง เป็น คนพื้นถิ่นนิยมครับจังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีอ่างทองกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีอะไรพวกนี้นะครับจังหวัดแถวๆนี้นะครับคือรู้จักหมดนะครับเพราะ ถ้าคำว่าแม่ค้าส่วนใหญ่จะมีตลอด จึงได้เล่นหากันแพงนะครับแม่ค้าส่วนใหญ่หรือพ่อค้าค้าขายจะต้องมีและโดยเฉพาะพิมพ์นี้เหมาะกับสุภาพสตรีซึ่งจะเป็นพิมพ์เล็ก ซึ่งจะเล็กกว่าเหรียญ พิมพ์ใหญ่พอสมควรนะครับเล็กกับพิมพ์ใหญ่พอสมควรนี่ก็ยังพอสวยแต่จมูกจะผิวจะเปิดที่จมูกเล็กน้อยพิมพ์จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าจมูกโด่งๆเรียบร้อยกว่านี้ไม่ใช่นะครับผิวจะต้องมีเขาเรียกว่ามีมะละมี เขาเรียกมีผดของบล็อกอะไรประมาณนี้จะต้องออกลักษณะแบบนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับเนี่ยค้าขายดี นี่ครับค้าขายดีนะครับหรือว่าเงินไหลกองทองไหลมาเนี่ยเงินไหลกองทองไหลมา ชื่อจะตรงกับรุ่นเลยอันนี้แต่ เป็นปี37พิมพ์เล็กนะครับเป็นปี37พิมพ์เล็ก เนี่ยครับ เนี่ย ชมกันไว้ขอบตัดประมาณนี้นะ ขอบตัดประมาณนี้นะครับจะมีเขี้ยวมีคมลักษณะ DNA ประมาณนี้ นะครับก็จดจำกันไว้แล้วก็เผื่อท่าน ไปท่องสนามหรือ เพิ่งเรียนรู้จดจำก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในค่า มูลค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มไปกับท่านเองนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปเจอไป หลงเจอพลัดเจอก็ เขาปล่อยอยู่300 500อันเนี้ย ท่านก็จะมีเขาเรียกว่ามีค่าวิชานะค่าความรู้อะไรเงี้ย ก็จึงได้เป็นห่วงกันแล้วก็อยากจะแปะไว้ในคลิปให้มันครบทุกๆรุ่นทุกเหรียญที่ พิมพ์เข้าไปเจอแล้วพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องมีให้ได้ชมกันอะไรประมาณเนี้ย ก็จะพยายามจะเก็บตกนะครับตอนนี้ก็พยายามจะรวบรวมเก็บตกแล้วก็จะรวบรวมข้อมูลให้มันเกิดความกระชับแล้วก็ ให้ตรงรุ่นแล้วก็แม่นยำที่สุดเมื่อก่อนก็รีบทำก็เอาไปรวมๆกันบ้าง2รุ่นก็มีคลิปหนึ่ง2รุ่น3รุ่นก็มีก็ต้องขออภัยบางทีเข้าไปหาไม่เจอบางคนอยากจะดูบางท่านอยากจะดูรุ่นเดียวเหรียญเดียว นะครับเนื้อเดียวก็เอาไปเล่าไว้สัก หลายรุ่นหลายเนื้อรวมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าดูเพลินๆเพื่อศึกษาควบรวมกันไปเลยก็ถือว่าพอไปได้อย่างนั้นครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ฝากไว้ค้าขายขอให้ร่ำรวยเดินทางก็ให้ปลอดภัยนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านครับคลิปนี้คงฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ